สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องปริมอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะน้องปริมก็จะพามารีวิวเจ้าตัวนี้เลยนะ น้องเป็น Mitsubishi Triton นะคะ รถปี 2023 นะ เลขไมล์เพียงแค่ 11,000 โลเท่านั้นนะคะ คันนี้นะออกใหม่เกือบ 800,000 นะคะ ลูกค้าค่ะ วันนี้ลดไปเลย 50% นะคะ เหลือเพียงแค่ 400,000 กว่าบาทเท่านั้น ผ่อน 7-8 พันตลอดสัญญานะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าน้องให้อะไรมาบ้างนะ ให้ชมด้านหน้ากระจังหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ น้องมาพร้อมกับกระจังหน้าสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับโลโก้ Mitsubishi Triton สีโครเมียมอย่างชัดเจนเลยนะ นี่นะคะ เรามาดูในส่วนของไฟหน้ากันบ้างนะคะ ไฟหน้าน้องมาแบบฮาโลเจน multi-reflector นะคะ ไฟหน้าแบบ LED นะ แล้วก็ยังมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ คันนี้ ล้อแม็กแท้ๆจากโรงงานเลยนะคะ ล้อแม็กใหม่ยางใหม่แบบนี้ขอบ 18 สวยๆเลยนะคะ เราไปดูในส่วนของกระจกมองข้างกันนะ น้องมาพร้อมกับกระจกมองข้างสีโครเมียมตัดมากับตัวรถสีขาวสวยๆแบบนี้ พร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED ให้ด้วยนะคะ บันไดข้างมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะ มือจับสีโครเมียมสวยๆแบบนี้พร้อม Smart Entry Keyless ให้ด้วยนะคะ คิ้วก็แต่งมาให้แล้วเรียบร้อย ออกรถแค่ 10 บาทค่ะ ไม่มีคิดเพิ่มนะคะ เราไปดูในส่วนของภายในกันเลยค่ะ ในส่วนของแผงด้านข้างนะคะ น้องมาพร้อมกับที่ปรับกระจกนะคะ แบบไฟฟ้านะ มีที่ป้องกันการหนีบให้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีมือจับสีโครเมียมสวยๆแบบนี้ให้ด้วยนะ นี่เลยนะคะ ในส่วนของภายในห้องโดยสารนะคะ น้องเป็นเบาะหนังสี ดำแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะ ตัดมากับตะเข็บด้ายสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้า น้องมาพร้อมกับนี่เลยนะ หน้าจอชุดเครื่องเสียงระบบสัมผัสขนาด 10 นิ้วนะคะ ระบบแอร์ออโต้นะคะ สวยๆแบบนี้เลย คันนี้น้องเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ มีที่วางแก้ว 2 ตำแหน่งให้ด้วยตรงนี้นะ และคันนี้น้องเป็นระบบ push start ให้แล้วด้วยนะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ มีปุ่ม ควบคุมเครื่องเสียงให้ด้วยนะคะ พร้อมกับปุ่มกดรับกดวางสายนะคะ ในส่วนของหน้าจอมาตรวัดนะคะ ขนาด 7 นิ้วแบบนี้เลยนะ ให้ดูเลขไมล์นะคะ ลูกค้าค่ะ อยู่ที่ 11,457 กิโลเมตรเท่านั้นเลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้คุ้มสุดๆแล้วนะ นี่เลยนะคะ กระจกมองหลังปรับแสงด้วยอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ยังมีที่บังแดดนี้เลย ใหม่ๆแบบสับนะคะ แบบนี้เลยนะ และน้องก็ยังมี ที่เก็บแว่นให้ด้วยนะคะ นี่เลย โอ้โห บอกเลยว่าสำหรับคันนี้คุ้มสุดๆนะคะ ลูกค้าค่ะ ช้าหมดอดนะพี่นะ เรามาดูในส่วนของระบบความปลอดภัยของน้องกันนะคะ ระบบเตือนการชนด้านหน้าตรงนะคะ แล้วก็ระบบชะลอความเร็วนะ แล้วก็ยังมีระบบไฟสูงอัตโนมัตินะคะ กล้องมองภาพรอบคันนะ ระบบเตือนจุดอับสายตาด้านข้างนะคะ พร้อมกับสัญญาณเตือนขณะเปลี่ยนเลนนะ แล้วก็เตือนขณะถอยหลังนะคะ มีถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้ด้วยนะคะ นี่เลยนะ ในส่วนของระบบความปลอดภัยรอบคันนะคะ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะ แล้วก็ยังควบคุมการลื่นไถลนะคะ และน้องก็ยังมีระบบ ควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวนะ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะคะ แล้วก็ยังมีระบบเสริมแรงเบรก ระบบเบรกป้องกันแบบล้อล็อกให้ด้วยนะคะสำหรับระบบความ ปลอดภัยของน้องมิตซูบิชิไททันของเราคันนี้นะลูกค้าค่ะ เรามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องของน้อง Mitsubishi Triton ของเราคันนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะน้องเป็นนี่เลยนะ คันนี้นะคะน้องเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ4สูบนะ 16 วาล์วนะคะ ที่ 2.4 ลิตรนะคะ ถึง 2,442 ซีซีเลยนะ กระบอกสูบคูณช่วงชักนะคะ 86.0 คูณ 105.1 มิลลิเมตรนะคะ กำลังอัดที่ 15.2 ต่อ 1 นะคะ พ่วงระบบอัดอากาศ เทอร์โบชาร์จนะ กำลังสูงสุดถึง 184 แรงม้าเลยนะคะ ที่ 3,500 รอบต่อนาทีนะ แล้วก็ยังมีแรงบิดสูงสุดถึง 430 นิวตันเมตรนะ ที่ 2,250 ถึง 2,500 รอบต่อนาทีนะคะ จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะนะ และเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะค่ะ ขับเคลื่อน 2 ล้อหลัง 181 แรงม้านะ ความยาว เรามาดูในส่วนของความยาวของน้องกันนะคะ อยู่ที่ 1,860 มิลลิเมตรนะ แล้วก็ยังมีความกว้างที่ 1,535 มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็ความสูงขอบกระบะที่ 515 มิลลิเมตรเลยนะ สำหรับเจ้าตัวห้องเครื่องของน้อง Mitsubishi Triton ของเราคันนี้นะคะ เราไปดูในส่วนของด้านท้ายของน้องกันเลยนะ นี่เลยนะคะ น้องมาพร้อมกับระบบไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นี่เลยมือจับด้านหลังสีโครเมียม พร้อมกับโลโก้ Mitsubishi Triton อย่างชัดเจนนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปชม นี่น้องมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ โอ้โห นี่เลยนะ สวยมากๆเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถมือสองสภาพป้ายแดง มีวารันตีศูนย์นะ ไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้ปรับใหม่นะคะ และที่สำคัญ แบบนี้ออกรถเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้นนะคะ ไม่มีคิดเพิ่มนะ ใครสนใจเงื่อนไขดีๆแบบนี้สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ